ที่ถูกหาว่าเป็นพันธมิตรครับ ผมเป็นคนเดียวที่น่าจะอภิปรายเรื่องชั้น 14 ครับแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพันธมิตรที่ภูเก็ตครับ ขออนุญาตชี้แจงครับในสิทธิพาดพิงตาม
เชิญครับ
ข้อบังคับข้อที่ 71 วรรค 2 ครับประเด็นนี้อย่างเดียวครับ
เอาเฉพาะประเด็นนี้นะครับ เฉพาะประเด็นนี้นะฮะ
เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชน ผมในฐานะที่อภิปรายเรื่องกรณีชั้น 14 นะครับแล้วก็ถูกกล่าวหา ว่าเป็นพันธมิตรที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเข้าใจท่านนายกนะครับว่าท่านนายกก็คงจะมีประสบการณ์ชีวิตหลายอย่างที่เจ็บปวด ผมให้กำลังใจท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ผมต้องเรียนตามตรงว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่เหตุการณ์วันนี้ พวกเรารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนของประเด็นเรื่องพันธมิตรนะฮะ ผมช่วยชีวิตนี้นะฮะผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพหรือที่ภูเก็ต ผมอายุ 14 ปีตอนที่พ่อของท่านถูกรัฐประหาร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่ทวีทาภิเษกที่กรุงเทพ ผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรเลยฮะ แล้วผมก็ไม่ได้มีความเห็นด้วยกับอุดมการณ์ความคิดของทางกลุ่มพันธมิตร ผมเนี่ยถ้าจะมีความคิดไหนที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือการที่เขาไปเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งคนจำนวนมากที่เรียกร้องประชาธิปไตยเขานิยามตัวเองว่าเสื้อแดง แต่ใช่ครับผมไม่เคยนิยามตัวเองว่าเป็นคนเสื้อแดง เพราะผมเองก็มีความตะขิดตะขวงเพราะผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อของท่านทำหลายเรื่อง ดังนั้นผมคือตัวผมฮะ และหลังจากนั้นที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นครั้งที่สองที่ยึดอำนาจไปจากอาของท่านเนี่ยตัวผมคือคนแรกๆฮะ ที่ออกมาต่อต้าน ออกมากล่าวหาว่าผมเคยเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตร ผมยืนยันกับท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร ไม่เคยไปยึดสนามบินอะไรทั้งสิ้น ผมเข้าใจนะครับว่ามีคนจำนวนมากพยายามใส่ความผมแบบนี้แต่ผมขอยืนยันอีกครั้งในเมื่อท่านนายกหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาว่าผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรอย่างแน่นอน และอีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานเรื่องพรรคก้าวไกล ผมยืนยันนะครับว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีอดีตท่านอดีตนายกรัฐมนตรีจะไม่มีทางได้รับสิทธิพิเศษใดๆอย่างแน่นอนขอบคุณครับ
ก็ต้องขอบคุณในการชี้แจงนะคะ จริงๆก็ พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆเสมอนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดเป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณค่ะ